สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักพลังงานสะอาดในจังหวัดปัตตานีกันค่ะ ในจังหวัดปัตตานีนะคะ มีวัฒนธรรมและเอกลักษณ์หลาย ๆ ด้าน
อืม
แต่ที่ขาดไม่ได้เลย เราจะเห็นว่าวัฒนธรรมการกินในจังหวัดปัตตานีเนี่ยโดดเด่นไม่แพ้ใครเลยนะคะ ถ้านึกถึงอาหารที่ดัง ๆ ในท้องถิ่นทุกคนนึกถึงอะไรกันคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกใช่ค่ะหนึ่งในนั้นข้าวยำที่เป็นอาหารหลักของเราเลยนะคะซึ่งในข้าวยำเนี่ยเป็นอาหารที่สามารถสะท้อนให้เห็นวัฒนธรรมหลากหลายด้านในจังหวัดปัตตานีเลย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นผักที่หลากหลาย และปลาที่ประกอบอยู่ในข้าวยำและที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ
อืม
นั่นก็คือน้ำบูดูที่เสมือนเป็นซอสลับ เพิ่มความกลมกล่อมให้กับข้าวยำเนี่ยน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นนะคะซึ่งน้ำบูดูเนี่ยเป็นที่น่าสนใจมากว่ากระบวนการทำทำมาอย่างไรเพื่อให้อร่อยได้อย่างนี้
ใช่แล้วครับ อืม
วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักน้ำบูดูกันค่ะ
ครับพูดแล้วน้ำลายไหลเลยครับคุณฟาติมาน้ำบูดูนะครับก็เป็นอาหารหมักพื้นเมืองที่แพร่หลายในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับไม่ว่าจะเป็นปัตตานียะลาและนราธิวาสครับสำหรับกระบวนการทำน้ำบูดูเนี่ยจะใช้วัตถุดิบแค่สองอย่างด้วยกันก็คือปลาครับซึ่งปลาที่นิยมใช้ได้แก่ปลากระตัก ปลาทูแขกนะครับและปลาไส้ตันนะครับซึ่งปลาเหล่านี้เนี่ยก็จะมีองค์ประกอบของโปรตีนไขมันและก็สารอินทรีย์อื่นๆที่ต่างกันครับซึ่งจะส่งผลต่อรสชาติของน้ำบูดูที่ต่างกันด้วยนะครับและที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ก็คือเกลือสมุทรครับซึ่งเป็นเกลือที่ได้จากการทำนาเกลือที่มีอยู่ในพื้นที่จังหวัดปัตตานีของเรานั่นเองครับซึ่งสองอย่างนี้ก็จะเอามาผสมคลุกเคล้าเข้ากันครับในอัตราส่วนที่เหมาะสมซึ่งในในระหว่างกระบวนการหมักเนี่ยก็จะเกิดปฏิกิริยาเคมี ที่เกิดการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นโปรตีนไขมันและก็สารอินทรีย์ต่างๆซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะมีการใช้เอนไซม์จากตัวเนื้อปลาเองรวมถึงจะมีการใช้เอนไซม์จากจุลินทรีย์ที่ใช้ในกระบวนการหมักครับซึ่งแน่นอนครับผลผลิตที่ได้จากกระบวนการหมักนอกจากน้ำได้น้ำบูดูแล้วเนี่ยรู้ไหมว่ามันสามารถผลิตแก๊สชีวภาพได้เช่นกันครับ
บูดูเป็นอาหารที่ได้จากกระบวนการหมักที่นอกเหนือจากได้ผลิตภัณฑ์ที่อร่อยแล้ว ยังสร้างแก๊สชีวภาพที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ต่อไปได้อีกใช่ไหมคะคุณยามีน
มีการศึกษาเกี่ยวกับการผลิตแก๊สชีวภาพที่ได้จากการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากปลาครับซึ่งพบว่าของเสียจากปลาเศษปลาและน้ำมันปลาดิบเนี่ยมีศักยภาพในการผลิตแก๊สชีวภาพและแก๊สมีเทนที่มีประสิทธิภาพสามารถที่จะใช้ในการผลิตพลังงานไฟฟ้าได้ครับ
สวัสดีครับ วันนี้ขอพาทุกท่านมารู้จักกับเทคโนโลยีการแปรรูปขยะมูลฝอยให้เป็นก๊าซชีวภาพ โดยกระบวนการย่อยสลายแบบไร้ออกซิเจนครับ เป็นการนำขยะอินทรีย์ไปหมักย่อยสลายโดยจุลินทรีย์แบบไม่ใช้ออกซิเจน ซึ่งจะทำให้สารอินทรีย์เหล่านั้นเปลี่ยนเป็นก๊าซชีวภาพ หรือไบโอแก๊ส ก๊าซชีวภาพหรือไบโอแก๊ส มีส่วนผสมของก๊าซมีเทนอยู่ประมาณร้อยละหกสิบห้าทำให้จุดติดไฟได้ดี ดังนั้นก๊าซชีวภาพที่ได้นี้จะสามารถนำไปใช้ทดแทนพลังงานจากเชื้อเพลิงอื่นๆได้
บูดู นอกจากจะได้ผลิตภัณฑ์ที่อร่อยแล้ว ยังสามารถผลิตแก๊สชีวภาพที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้
อืม
และในจังหวัดปัตตานีของเรายังมีอาหารหมักอีกหลากหลายชนิด ที่เป็นไปได้ว่าจะสามารถสร้างแก๊สชีวภาพ และนำมาเป็นพลังงานทางเลือกให้ใช้ในอนาคตต่อไปได้ค่ะ